Hey kid, want some candy?
เอาไปหยิบโทรศัพท์พ่อไหมพ่อที่พ่อ พ่อจะดูที่เร็ว
อีกหนึ่งเรื่องพื้นที่ปราจีน
ฮะ
โทรศัพท์พ่อ หาของไม่เจอหรอก
อะไรนะ
หาของมันไม่ค่อยจะเจอหรอกให้หยิบอะไรหยิบ หยิบไม่ค่อยจะได้
My phone is on fire. Oopsies. My dog is on fire. Oopsies. My couch is on fire. Oopsies. My wife is on fire. Oopsies. Everything I love is on fire. Oopsies. What's wrong? My phone is on fire. Oopsies. My dog is on fire. Oopsies. My couch is on fire. Oopsies. My wife is on fire. Oopsies. Everything I love is on fire. My phone is on fire. Oopsies. My dog is on fire. Oopsies. My couch is on fire. Oopsies. My wife is on fire. Oopsies. Everything I love is on fire. Oopsies. What's wrong with you? My phone is on fire. Oopsies. My dog is on. Oopsies. What's wrong? My phone is on fire.
ไม่ครับ แต่ถ้าคุณกดไลค์
I have a huge diarrhea. If you feel that you don't care, raise your butthole in the air. It's me, Baby Kaka. I have a huge diarrhea. If you feel that you don't care, raise your butthole in the air. It's me, Baby Kaka. I have a huge diarrhea.
ลุงศักดิ์แกเป็นสัปเหร่อของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทเวลามีคนตาย แกจะอาสาไปทำศพให้แบบฟรีๆ จนทำให้ชาวบ้านรักและเคารพแกเป็นอย่างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ลุงศักดิ์แกมีนิสัยที่แตกต่างจากที่ชาวบ้านเห็น ศพไหนที่เป็นศพผู้หญิงและตายใหม่ๆ แกจะเข้าไปข่มขืนเพื่อสนองความใคร่ของตัวแกเอง ส่วนศพไหนที่ชาวบ้านเอาเงินยัดปาก แกจะแอบเอาเงินนั้นไปซื้อยามาเสพ ลุงศักดิ์แกเป็นสัปเหร่อของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทเวลามีคนตาย แกจะอาสาไปทำศพให้แบบฟรีๆ จนทำให้ชาวบ้านรักและเคารพแกเป็นอย่างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ลุงศักดิ์แกมีนิสัยที่แตกต่างจากที่ชาวบ้านเห็น ศพไหนที่เป็นศพผู้หญิงและตายใหม่ๆ แกจะเข้าไปข่มขืนเพื่อสนองความใคร่ของตัวแกเอง ส่วนศพไหนที่ชาวบ้านเอาเงินยัดปาก แกจะแอบเอาเงินนั้นไปซื้อยามาเสพ วันหนึ่ง ที่วัดได้จัดงานศพหญิงสาวที่ตายโหง และมีกำหนดเผาในวันพรุ่งนี้ ในช่วงดึกหลังจากที่ชาวบ้านกลับกันหมดแล้ว ลุงศักดิ์ได้เสพยาจนมีอาการมึนเมา และแอบเข้าไปในโรงแล้วข่มขืนศพนั้นจนเผลอหลับไปรุ่งเช้า ชาวบ้านตามหาแกไม่พบจึงช่วยกันยกศพนั้นไปเผา รู้อีกทีก็เห็นร่างของแกถูกไฟไหม้กลิ้งออกมาจากกองไฟนั้นแล้ว ลุงศักดิ์แกเป็นสัปเหร่อของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทเวลามีคนตาย แกจะอาสาไปทำศพให้แบบฟรีๆ จนทำให้ชาวบ้านรักและเคารพ แกจะแอบเอาเงิน
ใครที่ชอบให้บ้านหอมเนี่ย
Kum kum pom.
New emojis will be.
Come on. You come on. I know, baby.
Fucking no. Um, um, nope. What the fuck now? Holy shit! Oh, what the fuck is that, bro? What the fuck?
Happy Harry, have you buried all your children? Tell me so I say.
Pre-Avatar World out.
All right, check. Five, four, three, two. He says this driving like for how could it possibly be inappropriate when it
ฟูฟูท้าให้มาหาอิโมจิให้เจอ ฟูฟูหาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ใครหาเจอเก่งที่สุด ถ้าหาเจอคอมเมนต์บอกด้วยนะ จะได้เป็นเพื่อนซีกับฟูฟูไปเลย เดี๋ยวฟูฟูจะแบ่งปลาทูนึ่งให้กินด้วยนะ
No, ไม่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 
ฟูฟูท้าให้มาหาอิโมจิ